พยัญชนะไทย กอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวด ขอขวดของเรา คอควาย คอควายเข้านา คอคน คอคนขึงขัง ฆอระฆัง ฆอระฆังข้างฝา งองู งองูใจกล้า จอจาน จอจานใช้ดี ฉอฉิ่ง ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้าง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ ซอโซ่ล่ามที ฌอเฌอ ฌอเฌอต้นไม้ ยอหญิง ยอหญิงโสภา ดอชฎา ดอชฎาสวมพลัน ตอปฏัก ตอปฏักหุนหัน ฐอฐาน ฐอฐานเข้ามารอง ฑอมณโฑ ฑอมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่า ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณร ณอเณรไม่มอง ดอเด็ก ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่า ตอเต่าหลังตุง ถอถุง ถอถุงแบกขน ทอทหาร ทอทหารอดทน ธอธง ธอธงคนนิยม นอหนู นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ บอใบไม้ทับถม ปอปลา ปอปลาตากลม ผอผึ้ง ผอผึ้งทำรัง ฟอฝา ฝอฝาทนทาน พอพาน พอพานวางตั้ง ฟอฟัน ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภา ภอสำเภากางใบ มอม้า มอม้าคึกคัก ยอยักษ์ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือ รอเรือพายไป ลอลิง ลอลิงไต่ราว วอแหวน วอแหวนวงยาว ศอศาลา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษี ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือ สอเสือดาวคะนอง หอหีบ หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬา ลอจุฬาท่าผยอง ออ่าง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูก ฮอนกฮูกตาโต จบไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ ฝากกด Subscribe กด Like กด Share ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ